พี่ ครับพี่
วาดรูปกันค่ะลูกน้องนั่งตรงนี้น้องนั่งตรงนี้น้องนั่งตรงนี้ นี่น้องนั่งนี้
น้องนั่ง
ค่ะค่ะ
น้องนั่งค่ะ
เอาวาดรูปสีอะไรดีคะ
พ่อน้องขอดูด้วยจากนะ
เท่าที่เราจับได้ตอนนี้อยู่ไหนพะยะค่ะ
ตัวพี่
เราต้องฆ่าตัวราชินี
พี่
เมื่อนางตายลูกสมุนก็จะ
มาดูอยู่อ่ะ
ถ้าไม่มีคำสั่งจากกองทัพมันก็จะหยุดเคลื่อนไหว
น้องคุยโทรศัพท์กับใครอะคะลูก
จับพี่เขา จับพี่
พอแล้วพอแล้ววางหูได้แล้วก็พอได้แล้วพอแล้วนะคุยโทรศัพท์เสร็จแล้ว
เสียง เบื่อโฆษณามาก
มา น้องคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาเลย มาระบายสีกันเนี่ยคุณพ่อระบายสีให้ดูเอาไหม เจล่าคะดูคุณพ่อระบายสีให้ดู
พ่อว่าจะดูเฉยให้น้องทิ้ง
นี่ไงคุณพ่อระบายสีให้ดูอยู่
มันมีสมุดระบายสีเจ้าหญิงอ่ะ
พ่อเธอดูหนูเต็มอ่ะหนูตัดเต็ม
มดกัดแก้มคุณพ่อเหรอ
เนี่ยหนูตัดเต็มของพี่เลย
โอ้โหเจ็บเลยใช่ไหมคะ
เจ็บเลย
น้องทายาให้คุณพ่อด้วยนะคะ
ทายาให้มันบ่อ่อนนะ
ค่ะ
ทายาให้มันบ่อ่อน
อ่อนโยนจริงๆเลยลูก กางเกงกับฮิปฮอปจริงๆหลุดตัว
ทายาให้คุณพ่อเหรอคะ
เดี๋ยวให้มันบ่
โอ้ขอบคุณค่ะ อ๋อ โอเคพอแล้วค่ะลูกพอแล้วโอเคหายแล้วเพียงคุณพ่อหน่อย
ยัง
เพียงคุณพ่อหน่อยเพียงคุณพ่อหน่อย เพียงคุณพ่อหน่อยเป่าให้คุณโอเคหายเลย มาคุณพ่อทาให้น้องบ้าง
ข้างนี้มั่งข้างนี้
โอเคอมเพียงด้วยเพียงด้วยทาแล้วเพียงให้คุณพ่อด้วย พอแล้วนิดเดียวพอโอ้เยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไป นะ พอแล้วอ่ะทาได้ อ่ะทาให้คุณพ่อเลยครับ พ่อทาให้น้องด้วย โอเคเสร็จแล้วปิดฝาได้
น้องข้างนี้มั่ง
ข้างไหนตรงนี้เหรอ มา โอเค
ข้างนี้มั่ง
ข้างไหนข้างไหน
ข้างนี้มั่ง
ข้างนี้โอเค โอเคเสร็จแล้วหายแล้วเพียงหายเลย
แล้ว ข้าตรงขามั่ง
ทาแล้วทาตอนน้องอาบน้ำเสร็จอะครับลูก
ตรงนี้ นี่
มานั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้วาดรูปกัน
อี มันแข็ง
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เดี๋ยวคุณพ่อทาให้
คุณแม่ไม่กินนะคะลูกเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้นี้เดี๋ยวคุณพ่อทาให้ นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้คุณพ่อทาให้
ถ้าเอาตรงนี้นะเอาตรงนั้นเอานะก็จะเดียว
โอเค
เอาวะ
ฮัลโหลคุยกับใครอีกแล้วลูกคุยกับใครคะ
ฮัลโหล
คุยกับใครอะคะลูก
จะพี่ได้ กับน้องพิม
อ๋อ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคะ
กับ ตอน ที่บ้านเพื่อนหนู
สบายดีไหมคะสบายดีไหม
ไม่ใช่ไม่ค่ะ
น้องกินข้าวยัง
ใช่แล้วค่ะ
กินแล้วเหรอคะอาบน้ำยังคะ
น้ำเบยยังไม่อาบน้ำน้ำเบยยังไม่กินข้าว
อ๋อน้องแมวเหรอ
น้ำเบย
ยายแมวยายแมว
ยังไม่กินข้าว
โอ้ทำไมยายแมวไม่กินข้าวถามซิทำไมยายแมวยังไม่กินข้าวอีก ก็อาบน้ำยังคะคุยหน่อย
อาบน้ำยัง
อาบยัง
อาบแล้วค่ะ
โอเคสระผมยัง
ใช่แล้วค่ะ
โอเคสระแล้วแหละคะผมหอมไหมคะ
จุ๊บหัวหน่อย
จุ๊บหัวหน่อย
ไม่หอมอ่ะ
โอ้โห
เอาแม่อะจุ๊บ
หอมก็คุณพ่ออาบผมแล้ว
จุ๊บ
หอมไหม
จุ๊บหัว
หอมไหม
จุ๊บ
แล้ว
ว่าดีกว่า
เอ้าแล้วเดี๋ยวน้องต้องสระผมบ้างนะอ่ะกินนมกินนมให้คุณพ่อดูหน่อยมากินนมตรงนี้ เร็ว
พ่อให้น้องป้อน
อ่ะพ่อป้อนพ่อป้อนพ่อป้อนใช่ไหม
พ่อ
แม่
ให้
เอาน้องกินเองอ่ะมากินนั่งกินตรงนี้นั่งกินตรงนี้ นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆค่ะ อร่อยไหม
ด้วย
อร่อยโอเคน้องกิน
ข้าน้องเตียนน้องตอง
นมกล่องนมจืดอร่อยเอนฟาโกรสจืด
พ่อน้องกินนม พ่อน้องกินนมจี
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
อืม
กินนม
อืม
กินนมจีบจะหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอลูกจะหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
กินนมจีบจะหมดแล้ว
โอเคค่อยๆกินไปลูก กินให้คุณพ่อชื่นใจหน่อย
น้องจีอี
ฮะ
น้องจีจีอี
สีจะอี้เหรอหรือยังไง
น้องจีจีอี
มันจะหมดแล้วลูกกินเดี๋ยว จะหมดแล้ว
พ่อน้องกินนอนในโดยเช้า
ไดโนเสาร์เหรอเอ้าไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวคุณพ่อวาดให้ดูเอาไหม
วาด
โอเคน้องกินให้หมดก่อนเดี๋ยวคุณพ่อวาดให้ดูน้องกินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน
พ่อแล้วดูมวย
ดูมวยดูกับใครลูก
โอ้โห
ดูจากพ่อ
ดูกับพ่อเหรอคะอ๋อค่ะ
น้ำมา นี่น้ำ
น้ำอะไรอ่ะวางไว้
วาง สีแก้วนี้
เออ
สีแก้วนี้
โอเคโอเคเอาแก้วมานี่แก้วนี่
ต้องให้น้องเอา
เอาออกก่อน
เออแม่ก็หาว่าอยู่ไหนแม่จะมาแปรงฟันให้ลูก
มา
พ่อเห็นหน้ากัน
ค่ะจะหมดแล้วจะหมดแล้วคุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อจะไปตบมือให้
พ่อป้อนหน่อยป้อนหน่อย
โอเคได้เลยค่ะมานั่งกับคุณพ่อ
เดี๋ยว
มานมอยู่นี่นมอยู่นี่
ใส่แก้วนี้หน่อย
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วไม่เอาเดี๋ยวแก้วเอาไม่ออกเดี๋ยวมันติดกัน
โลดัดกินด้วย
คุณพ่อกินด้วยเหรอ
น่ากินหน่อย
อ่า เอาน้องกินน้องกินน้องกิน
ฮ่าฮ่า
นั่งกินตรงนี้กินตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งกินตรงนี้เดี๋ยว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 
<laughs>
อ่ะความไหมความแล้วหนูอยู่ได้นานหน่อย แม่เอาน้องไปความให้หน่อย หิวนมอ๋อหิวนมกินนมไม่สำเร็จอ่ะ กินนมน้อยเลยเอานมมาเร็ว ค่ะค่ะลูกค่ะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ให้กินนมนะคุณเก่ง
จะลดหาราชินีกินอาหารใช่ไหม
ลืมเอา
น่าจะ
คนเขียนนี่ คนจริงยังไม่เป็นฟัน คนจริงยังไม่เป็นฟัน
แล้วน้องกินนมหมดยังคะลูกคุณพ่อได้ตบมือให้
คนจริงยังไม่เป็นฟันเลย คนจริงไม่เป็นฟัน
อืมไปกินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวแม่แปรงฟันให้นะลูกนะ
จับผู
เอออุ้ยหนูรู้ได้ไงอ่ะ โอ้เขาบอกฟันจะผุด้วยแปรงฟัน
โอ้ กินนมไม่หมด มานั่งตักคุณพ่อ
อย่างหน่อย
นั่งตักคุณพ่อกินนมไม่หมดเดี๋ยวคุณพ่อขี่หลังโอเคไหม เอ้ยนั่งตักคุณพ่อให้คุณพ่อนั่งตักคุณพ่อก่อน เอา มาแล้วจะกินนมให้กันกินนมกันให้หมดก่อน
ออกได้อ่ะ
กินนมกันให้หมดก่อน
ออกได้
มา นั่ง
ไม่เสีย
อ่า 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 พอยัง มากินนมกันให้หมดก่อนลูกมา
ปิ้ว พี่โนตัด อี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 
อ๋อ
อี
อ๋อ
ปิ้ว
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พ่อ เพื่อน
อุ้ยนมจะหมดแล้วเนี่ยใครมากินเร็วจะหมดแล้ว
นายเฟน นายเฟน
Elephant เหรอลูก
ใช่
อันนี้จะเรียก monster สัตว์ประหลาด monster
มันเต้ เชื่อ มันเต้
ใช่ไดโนเสาร์ไหม
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ไดโนเสาร์เหรอ
ที่นันดิชาโอไค
อ๋อไดโนเสาร์ออกไข่เหรอ กินนม เฮ้ยจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเฮ้ยจะหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้หมดแล้วบอกคุณแม่กินน้องกินนมหมดแล้วค่ะ
สุดยอด
บอกคุณแม่แล้วน้องกินนมหมดแล้วค่ะ
ยัง
กินอีกไหมน้องกินอีกไหม
ไม่กิน
พอแล้วเหรอ
พ่อไปทิ้งถังขยะ
ไปทิ้งถังขยะเอามาเลยขี่หลัง
ยังพ่อไปทิ้งถังขยะกัน
โอ้มาเลยขี่หลัง อ๋อพอแล้ว
ไม่
พออย่าง อ๋อ
ยังไม่พอ
พอแล้ว
ยังไม่พอ
เอากอดคุณพ่อก่อน
พอ ไม่บ้านเขียน แต่รู้เสียงได้
เอาอ๋อ
ไม่ถึงเท้า
ถุงเท้าลูกใส่รองเท้าก่อน เจล่า bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ สวัสดีสวยๆก้มสวยๆ
สวัสดีค่ะ